การที่เราจะปั้นคนคนหนึ่งนะฮะยกตัวอย่าง ปั้นสมมติมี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 คนคนหนึ่งเราต้องการที่จะให้ให้เขามีชื่อเสียงนะครับ พี่แฟรงค์ต้องเตรียมตัวยังไงบ้างแล้วก็ ต้องให้คนคนนั้นเนี่ยหรือศิลปินกลุ่มนั้นเนี่ยเตรียมตัวยังไงคือการจะพูดถึงขบวนการและวิธีวิธีการที่ทำให้คนคนนึงมีชื่อเสียงขึ้นมาได้
อย่างแรกเลยสิ่งสำคัญคือ เราต้องเปิดใจให้กันและกันคือเราต้องรู้ว่าไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนเป็นยังไงคือเอาใจเขามาใส่ใจเรา คือแต่ละคนเกิดมาแต่ละคนมันไม่เหมือนกันคือสุดท้ายมันมันจะอยู่ที่แบบว่าการเรียนรู้ซึ่งกันและกันยอมรับในสิ่งที่เขาเป็น ยอมรับในสิ่งที่เราเป็นยอมรับยอมรับคือปรับทัศนคติเข้าหากันมากกว่าวิธีการทำงานของค่ายเป็นแบบนี้ศิลปิน พร้อมที่จะเดินไปด้วยกันหรือเปล่า คือถ้าทัศนคติเราตรงกันเราเปิดใจเราคิดคุยกันอะไรได้หลายๆเรื่องเนี่ยหลังจากนั้นการเปิดใจทุกอย่างจะง่ายขึ้นมาเวลาทำอะไรปุ๊บแล้วเราเปิดใจกันตรงๆหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ คือมันจะทำให้การทำงานทุกอย่างมันโฟล์มากแล้วมันมีอยู่คำหนึ่งที่แบบว่าพวกผู้ใหญ่ที่พี่สอนพี่มาคือมันเป็นคำที่มันจำฝังหัวเลย
ครับ
คือคำนี้มันติดมากติดอยู่ในหัวตลอดเลยเวลาจะคุยกับศิลปินใหม่คือทำอะไรก็ได้แต่อย่าโกหกศิลปิน คือไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องดีหรือเรื่องแย่อะไรเงี้ยครับคือ ไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องดีหรือเรื่องแย่อะไรเงี้ยครับคือ เราเราต้องเปิดใจให้กันคือถ้าเขาทำเรื่องดีเราก็ยกย่องเราก็สรรเสริญอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าก็ไม่ได้ยกตัวจนเกินเหตุแต่ถ้าเขาทำผิดแล้วก็ทำติเพื่อก่ออะไรอย่างเงี้ยครับผมอืม อะไรอย่างนั้นไป
แล้วจากแรงบันดาลใจที่เกิดขึ้นตอนม สาม อันนี้ แอบแอบแอบดูข้อมูลมานะครับพี่แฟรงค์ทำยังไงถึงประคองให้แรงบันดาลใจนั้นยังมีความจริงเกิดขึ้นเป็นเป็นจริงได้อย่างทุกวันนี้ครับ
คือตัวเองเป็นคนที่แบบว่ามีความฝันเยอะมาก และความฝันอย่างหนึ่งที่คิดว่าเราต้องทำให้ได้คือทำงานในค่ายเพลง คือตอนถ้าทุกคนตอนตอนจบม สามเนี่ยมันจะมีทางทางแยกทางเลือกที่แบบว่า เราจะเรียนสายวิทย์คณิตเราจะเรียนสายศิลป์คำนวณเราจะเรียนสายอะไร แต่เราตั้งใจไว้แล้วว่าเราอยากเรียนนิเทศศาสตร์เราอยากทำงานเสียงเพลงเราก็ต้องเรียนแบบเราก็เลือกศิลป์คำนวณซึ่งในการตัดสินใจตอนนั้น ก็เป็นการตัดสินใจที่แบบว่าพวกผู้ใหญ่ก็ ก็เห็นแย้ง ไม่เขาก็ด้วยด้วยของผู้ใหญ่หรืออะไรเขาก็คิดว่าถ้าทำอาชีพเนี้ย จะทำได้ไงมันก็เป็นอาชีพเต้นกินรำกินหรืออะไรใช่ไหมครับคือเขาก็อยากให้เราแบบ มั่นคงมากกว่าอยากให้ทำเป็นด็อกเตอร์เป็นวิศวกรหรืออะไรเงี้ยแต่เรารู้หัวใจตัวเองว่าเราไม่ไปทางนั้นมันไม่ใช่มันไม่ใช่ตัวของเราเลยคือถ้าเราไปปุ๊บเราทำตามขวัญตามความฝันของพ่อแม่จริงแต่สุดท้ายมันไม่ได้ตอบโจทย์ความต้องการของหัวใจเราเลยสุดท้ายเราก็เลือกเลย ก็ยอมตัดสินใจว่าก็คิดอยู่สักวันหนึ่งว่าเราจะทำให้เขาเห็นเราจะทำให้เขาแบบว่า อาชีพเนี้ยเราสามารถเลี้ยงตัวเราเองได้ และจนทุกวันนี้พอมองกลับไปย้อนหลังเนี่ยคือมันมันดีใจมากที่แบบว่าเราก้ามก้าวข้ามผ่านอุปสรรคตรงนั้นตรงนั้นมาได้แต่แต่การที่เราจะมาถึงจุดนี้ได้มันต้องผ่านอะไรหลายๆอย่างมาก
ฮะ
คือทุกวันนี้ถามว่าถึงที่สุดแล้วหรือยังยังไม่ถึงที่สุดคือไม่เคยคิดตัวไม่เคยคิดว่าตัวเองแบบเป็นคนเก่งเป็นความสามารถหรืออะไรเงี้ยคือ ทุกทุกทุกคนทุกรุ่นพี่ทุกคนที่เขาผ่านมาในวงการเพลงครับคือประสบการณ์เขาเยอะมากประสบการณ์สำหรับพี่พี่คิดว่ามันแค่มันยังนิดเดียวอยู่เลยคือแบบว่า แต่ละคนที่เขาผ่านมาเขาผ่านเรื่องร้ายๆมาเยอะหรืออะไรเงี้ยบางทีพี่ว่าการเดินทางของพี่มันอาจจะอยู่แค่ครึ่งทาง
อืม
ครึ่งทางเองหรืออะไรเงี้ยซึ่งไอ้วงการนี้มันแบบมีอะไรให้เราแบบเรียนรู้อีกเยอะมาก คือ ตอนเรียนก็คิดอยู่ทุกวันทำทุกวันว่าต้องทำงานให้ได้เกี่ยวกับเสียงเพลงคือแบบว่า ฝันตลอดคือเรามีวงดนตรีอะไรใหม่ๆมามีค่ายในประเทศไทยอะไรเปิดใหม่มาคือเราเปิดรับหมด เปิดฟังกับเพลงทุกแนวหรืออะไรเงี้ยครับ
อืม
คือ คือมันเหมือนมันเป็น ดี เอ็น เอ อยู่ข้างในแล้วที่แบบว่า คือเราต้องแบบ ทำให้ได้อะคือมันก็เลยแบบกระตุ้นคือคือวันใดท้อ วันใดท้อวันใดเราล้มลงหรืออะไรเงี้ยครับเราก็แบบว่าฝันเรายังไม่จบเราอย่าท้อไม่ได้คือท้อได้แต่อย่าถอยคือบอกตัวเองอย่างนี้ตลอด ท้อได้แต่อย่าถอยคือแบบว่าวันใดวันหนึ่งแบบคุณอาจจะล้มลงคุณอาจจะเจ็บหรืออะไรเงี้ยแต่แบบว่าถ้าคุณเจ็บคุณก็เอาประสบการณ์ตรงนั้นมาต่อยอด คือทุกวันนี้แบบ เวลาใครมาปรึกษาหรืออะไรเงี้ยก็จะสอนสอนคำทุกคำสอนที่แบบว่ารุ่นพี่เขาสอนมาอะไรเงี้ย แล้วก็เอามาเป็นแรงผลักดันให้เราเป็นแรงบันดาลใจทุกวันนี้